ผมชื่อนายนรเทพพรทันนะครับ วันนี้จะมาเสนอเรื่องการซ่อมและการบำรุงรักษากีตาร์เบสนะครับผม สิ่งที่จะพบปัญหาในกีตาร์เบสในทั่วไปนะครับผม ก็จะมี การที่อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ปัญหาที่จะพบโดยประจำนะครับสำหรับกีตาร์เบส นั่นก็คือ การที่เราเสียบสายแจ็คไปอย่างนี้นะครับผม เสียงไม่ติดครับผม วอลลุ่มก็เปิดแล้วนะครับนี่ มันไม่ติดครับ นี่ครับปัญหา ก็คือสายแจ็คเสียงไม่ติดนะครับผมเสียบเข้าไปแล้ว เราก็จะมาเช็คครับวิธีแก้ปัญหานะครับผม ถอดมาก่อนครับปิดวอลลุ่ม ถอดมาก่อนครับ ก็จะมาเช็คครับ ว่าตัวสายแจ็คนั้น ติดอยู่หรือไม่ครับ เราจะมาเช็คที่หัวครับ นี่ครับ ยังมีคลื่นสายติดอยู่นะครับ ก็คือ แสดงว่าหัวแจ็คนั้นไม่ได้เสียอะไรนะครับ ตัวข้างในที่เป็นตัวเมียกับตัวผู้ไม่มีสายไหนขาดออกจากกันนะครับ งั้นก็ สันนิษฐานแรกก็จบไปนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาเช็ค ที่ตัวรูเสียบสายแจ็คนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ ครับ เจอแล้วครับสาเหตุแรกก็คือ รูเสียบ ตรงนี้ไม่แน่นนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ในการแก้ไข ในปัญหาครั้งนี้ครับ ก็จะมี ตัวประแจครับผม ตัวประแจ เสียบสายแจ็คครับ ทำให้ตรงนี้แน่นนะครับ ก็จะไขไปครับ ทำให้แน่นนะครับ นะครับ นี่ครับพอแน่นเสร็จแล้วครับ ก็มาเสียบนะครับ กรณีถ้าเกิด ทำแล้วเสียงยังไม่ติดอีกนะครับ เอาประแจขันตรงรูเสียบสายแจ็คแล้วยังไม่ติดอีก แล้วก็ปิดวอลลุ่มแล้วก็ถอดออกมาใหม่ครับ ทีนี้เราจะต้องมาดูที่ข้างในครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับผม อันนี้ผมได้การทำการถอดน็อตไว้ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับเราจะมาดูข้างในครับ จะสังเกตได้ว่าฝุ่น และก็คราบสนิมนี่ มีเกิดขึ้นบ้างนะครับ ก็อาจจะหมายว่าเราเล่นเบสตัวนี้มาเป็นเวลานานนะครับก็อาจจะมีฝุ่น เข้าอะไรได้ครับทำให้ เวลาที่สายแจ็คเข้ามาโดนแล้วอาจจะมีเสียงสนิมนะครับ เนี่ยครับ อาจจะติดสนิมจนทำให้มีเสียงจี่แล้วก็ ไม่มีบางครั้งก็ไม่มีเสียงเลยนะครับก็คือไม่ติดเลยนะครับผม แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับอุปกรณ์ที่จะแก้ไขในสถานการณ์นี้ครับก็คือ ตัวโซนี่ครับน้ำยาที่จะ ชำระล้าง ความชื้นแล้วก็ฝุ่น ของอลูมิเนียมทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวจะฉีดลงไปครับทำความสะอาดตามตัว รูสายแจ็คครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ เอาเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้สักพักนึงนะครับ พอมันเริ่มแห้งลงมานิดนึงนะครับแล้วก็จะใช้ผ้าอันนี้ครับไมโครไฟเบอร์ครับในการเช็ดล้างนะครับ เนี่ยจะสังเกตว่าสนิมนั้นหายไป แทบจะหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝุ่น ที่เกาะอยู่ก็หายไปด้วยนะครับ ความชื้นก็หายไปครับ ความชื้นก็มาจากสาเหตุที่มีขี้เหงื่ออะไรอย่างนี้บางครั้งอาจจะตกไปนะครับ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาลองดูนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการไขกลับไปนั่นก็คือไขควงนะครับผม ก็จะไขน็อตกลับไปเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ใช้เวลาสักครู่นึงนะครับ นะครับ พอไขติดเรียบร้อยครับเราก็ต้องลองเสียบลงไปดูครับ กลับเหมือนเดิมนะครับ เปิดวอลลุ่มกลับมาครับ นี่ครับกลับมาติดเหมือนเดิมแล้วครับ เสียงจีอะไรก็นี้ก็จะหายไป มากเลยนะครับผม แล้วก็เสียงกลับมาเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับสาเหตุก็จะมีอยู่2อย่างนะครับถ้าเกิดปัจจัยในลักษณะนี้ก็คือต้องเช็คที่รูเสียบสายแจ็คนะครับ ว่าแน่นหรือไม่ถ้าเกิดยังแน่นแล้วทำได้ ทำให้แน่นแล้วยังไม่ติดเหมือนเดิมเราก็ต้องเปิดดูข้างในนะครับ ว่าไอ้เส้นขาวดำข้างใน หรือว่าที่เรียกว่าเส้นเสียงนั้นได้ขาดหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ขาดเราก็จะมาดูที่ว่า ในตัวที่เสียบสายแจ็คไปนะครับว่ามีสนิมอะไรหรือเปล่าเราก็จะใช้น้ำยาโซนี่นะครับในการชำระล้างไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะช่วยในการทนุบำรุงในการ ซ่อมแซมรักษาเบสไปด้วยนะครับผม นี่คือการขจัดปัญหาที่พบกันบ่อยๆสำหรับ การใช้ไม่ให้เกิดเสียงจี่แล้วก็การที่ทำให้เล่นเบสไปแล้วเสียงไม่หายโดยฉับพลันนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการที่ บำรุงรักษา ของตัว body นะครับ การบำรุงรักษาตัว body นั้นก็คือ เรานั้นต้องใช้ ตัวนี้ครับผม เคเซลนะครับของโปแลนด์นะครับเป็นน้ำยาในการชำระล้างตัว body ของตัวกีตาร์เบสนะครับ ซึ่งเมื่อผมนี่ ได้ยกขึ้นมาแล้วโหรอยคราบนิ้วมือเต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่สะท้อนกับไฟแล้ว แล้วก็ทำการชำระล้างครับ เหมือนกับอาบน้ำให้มันนะครับ ก็ฉีดไปครับ ให้ทั่ว เดี๋ยวเราก็ใช้ผ้านี่ครับไมโครไฟเบอร์นี่ครับในการชำระล้าง ถูลงไปครับ ตอนนี้ตัว body ก็จะเป็นอันเสร็จครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำความรักษาและก็บำรุงรักษาต่อไปเรื่อยๆสำหรับตัวเบสนะครับ ก็คือตัว fret และก็สายเบสนะครับ ไม่ให้เกิดสนิม หรือว่ามีลายขี้เหงื่ออะไรเงี้ยครับผม นั่นคือเราจะกลับมาใช้ตัวนี้ครับ ตัว Fast Fret นะครับ ในการที่เราจะได้บำรุงรักษาในตัวขั้นนี้นะครับ ก็จะทาไปครับทั้ง4สาย ขึ้นลง แล้วก็จะใช้ผ้าข้างในนี้นะครับ